เอาละครับเริ่มกินเสร็จแล้วนะครับจะรออะไรกันอยู่แล้วครับวิ่งครับวิ่ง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 เออนั่นแหละนะฮะรอบนี้ไปพร้อมกับทุกคนขนาดนี้ตื่นเต้นแทนจริงๆครับว่าใครจะได้ไป
ถึงวะ ไกลจังวะ
โอ้แต่ละคนนะครับมีการวางแผนที่ดีมากเลยนะครับทั้งว่ายน้ำทั้งเดินไวแม่ตอนนี้เหมือนเป้าหมายหลักเนี่ยจะเป็นห่วงยางที่นัดของเราถือไว้อยู่นะครับ
ผมว่ายน้ำไม่เป็น หมดแล้วจบแล้ว
พุ่งมาขนาดนี้ก็ต้องตกใจกรี๊ดกันเป็นธรรมดาแล้วครับเนี่ย
เอาได้แล้ว
โอเคก็ถือว่าช่วยทีมได้ดีนะครับเนี่ย ตัดภาพมาทางฝั่งนี้บ้างครับไมเคิลเบนซ์กาฟิลเอ้าเหมือนจะมีศึกแย่งชิงกันอยู่นะครับเนี่ยแต่ละคนไม่ยอมกันจริงๆครับโอ้โหพี่สายโผล่มาจากไหนครับเนี่ยอยู่ๆก็มุดไปเลยถือว่าฉลาดสุดๆนะครับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสช่วงชุลมุนกันสุดๆแบบนี้ เอามาทางด้านนี้ของเราบ้างครับปิงครับปิงเหมือนว่าจะได้ห่วงยางกันมาแบบชิวๆสบายๆเลยนะครับ แต่ดูเหมือนจะเหนื่อยแปลกๆนะครับเอาคว่ำลงน้ำไปแล้วครับปิงกลับมาก่อนเอามุดห่วงยางมาอีกเอามาดูท่าทางจะเหนื่อยเต็มที่แล้วนะครับเนี่ยพลิกไปพลิกมาอยู่หลายรอบเอาใจช่วยกันหน่อยครับพวกเรา ตอนนี้ก็เริ่มมีคนได้ห่วงยางกันไปแล้วนะครับหนุ่มๆตรงนี้เนี่ยยังไงครับเนี่ยนี่ผู้ๆของเราครับโอ้โหยิ้มแก้มปริมาเลยทีเดียวได้ห่วงยางมาแล้วแวะพักเล่นน้ำกันหรือจะเนี่ยเพลินเจียวอย่าลืมกลับเข้าฝั่งกันก่อนด้วยนะครับ
หวังแล้วว่ายน้ำก็ไม่เป็นเมื่อกี้ลงไปปุ๊บขาเริ่มไม่แตะแล้วไม่ไปละมันไปไม่ได้ไง
มาฝั่งเพลเพลของเราบ้างครับโอ้ยยังไงพี่กาดพี่กาดช่วยส่งให้เหรอแหมมีแผนโอ้ยมีแผนสุดๆ
ผมเนี่ยมาถึงก่อนสายลับแต่ไอ้สองคนเนี่ยมันเข้าข้างสายลับเฮ้ย พูดสารภาพสารภาพไหมสารภาพไหมสารภาพกล้องกล้องอยู่ไหนนี่
ผมไม่ได้ทำ โอ้ยพาเวลพาเวลเกงขาดจนได้ครับนี่แหละเนาะเราเต็มที่กับทุกกิจกรรมจริงโอ้ยตายตายตายรีบหากางเกงมาเปลี่ยนก่อนโอ้ยตากุ้งยิงหมดแล้วอ้าวได้จะวิ่งไปไหนอีกล่ะครับวิ่งไปอวดกางเกงขาดอีกไปเปลี่ยนกางเกงได้แล้วไป
ดึงขึ้นมันก็เห็นที่มันสูง
มาฝั่งปิงกันบ้างครับทำไมยังไม่ขึ้นจากฝั่งอีกเนี่ยดูท่าทางจะเหนื่อยนะ เอาลีลีมาช่วยปิงหน่อยนั่นจะอ้วกแล้วรีบพาเขาฝั่งด่วนเลย
อยู่ได้แล้ว เฮ้ยผม ขอถอนตัวขอถอนตัว
โอ้ยปิงของเราจะถอนตัวแล้วครับพี่น้อง
รอบหน้าขอถอนตัว
หรือจะไม่ไหวแล้วล่ะครับเนี่ยเอายังไงขึ้นมาพักบนฝั่งก่อนแล้วกันนะครับ safety first ก่อนนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับ โอ้ทำไมชิลขนาดนี้ล่ะครับเนี่ยถือได้ว่ามาพักผ่อนเป็นในตัวใช่ไหมแหมเล่นน้ำสบายใจเลย แอบแวะมาดูปิงบ้างอุ้ยตอนนี้ดูท่าทางจะไม่ค่อยดีนะครับเรียกทีมปฐมพยาบาลด่วนเลยครับ
แล้วนะเพื่อนไม่ไหว
ครับพี่ปิงหน่อยครับ
โกงโกงคือพวกคุณโกงซึ่งมันไม่ได้ไง
ผมดูแลเอ้าหน้าที่พวกผมคุณไม่ได้กำหนด
แล้วห่วงยาง
เขาบอกอยู่
ผมจะให้ใครมันก็เรื่องของผม คุณน่ะเอาห่วงมาจากใครไม่ก็พี่ทำการบอกเอาไปเลยอันนี้ใช้ได้ มันไม่ได้
ไม่ได้ต้องคนที่เป่า
ไม่ได้
อ่ะแล้วสรุปยังไงครับ
วัดจากห่วงที่มีคนจับ
อ่าสามคนสุดท้ายคือพี่สายลับพี่ปิงแล้วก็ป๊อปครับ เป็นยังไงบ้างเนี่ยพี่อัปเดตอัปเดตอัปเดตอาการโอนโอนนะโอนนะโอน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 จริงตอนนี้โอนได้พี่โอนโอเคพี่ปิงโอนให้พี่นัทครับ แผนของผมก็คือเดี๋ยว ทีมนั้นนะเข้ารอบไปสองคนผมจะพยายาม delay ทั้งสองคนไว้ให้อยู่ในขอบเขตนี้ก่อนแล้วให้พี่สายลับแซงไปนี่ไงแผนเป็นไง
ตอนนี้ทีมเราเป็นทีมเดียวที่ตกรอบเราจะเป็นกรรมการกัน
เราขัดขวางทีมเขาด้วย
ขัดหมดขัดหมดขัดคู่
แต่ทีม
ช่วยหน่อยดิ
ผมมีคนเดียว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเออ
คุณมีอะไรจะให้พวกผมคุณมีอะไรจะให้
คุณแบ่งคะแนนไหมคุณแบ่งบนรถผมได้คะแนนเดียว ผมก็ได้
ผมก็ได้เท่าพี่
แย่แย่แย่
เอาละครับตอนนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วเหลือผู้เข้าแข่งขันเพียงแค่สามคนเท่านั้น
ครับผม
และผู้ชนะจะมีแค่เพียงหนึ่งเดียวเกมเนี้ยผู้ชนะเนี่ยจะได้คะแนนทั้งทีมบอกเลยว่าเป็นเกมที่คะแนนเยอะมาก โอเคพร้อมยังครับ
ครับพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว ลุย
เริ่มมานะครับก็ต้องเปิดความอร่อยกันก่อนนะครับอ้าวนัดร้อนใช่ไหมล่ะครับเนี่ยเอา เป่าก่อนเป่าก่อนแหมมันช่างตื่นเต้นจริงๆลุ้นสุดๆนะครับว่าสามคนนี้ใครจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ไป สายลับกับนัดหมดเรียบร้อยแล้วครับเอาวิ่งจำไปแล้วนะครับ จะเพิ่งแกล้งกันลงไปก่อนลงไปก่อน โอ้โหตอนนี้นัดแล้วก็สายลับนะครับวิ่งมุ่งหน้าไปยังห่วงยางแล้วครับแต่ละคนก็ไม่ยอมกันเลยจริงๆนะครับ สายลับยังไงเอาเร็วครับด่านมีอุปสรรคเยอะแยะมากมายเพื่อนๆก็คอยแกล้งอีกโอ้โห ดู
เฮ้ยก็ไปแล้ว เฮ้ย
ฝั่งนัดนะครับยังไงก็โดนรุมสาดน้ำใส่ไม่หยุดเลยนะครับต้องฝ่าไปให้ได้นะครับทุกคนเอาใจช่วยนัดด้วยแล้ว
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งรีบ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 
แม่แต่ละคนนะครับก็ยังคงไปไม่ถึงห่วงยางกันนะครับลุ้นจริงๆครับว่าใครจะไปถึงกันก่อนครับ
ไม่ต้องรักกัน ไอ้เพิ่ง
ทางด้านป๊อปนะครับตอนนี้เล็งเห็นห่วงยางแล้วครับรีบว่ายพุ่งตัวไปสุดๆครับแต่เอ๊ะมีทีมเฝ้าห่วงยางเยอะขนาดนี้จะทำยังไงดีล่ะครับเนี่ย โอ้นั่นป๊อปครับต้องใช้วิธีดันจากข้างล่างครับโอ้โห ทำไมไมเคิลหน้าคว่ำแบบนั้นล่ะครับเอาอ๋อเป็นแผนครับเป็นแผนแผนใช่ไหมครับเอาจะได้ไหมนะเฮีย เอาไปเร็วครับสายลับในที่สุดก็สะบัดหลุดออกมาได้แล้วนะครับ ฝั่งห่วงยางตอนนี้ยังไงโอ้โหชุลมุนวุ่นวายน่าดูยังไงดีล่ะครับเนี่ยโอ้โหดูเหมือนว่าจะมีใครหลุดมาได้แล้วนะครับเนี่ยอ้าวเฮ้ยคนที่มุดเข้าไปเอาเอานั่นคือนัทนั่นเองครับอาศัยช่วงจังหวะได้ดีสุดๆทีเดียว กว่าจะเอาชนะเกมนี้ได้เนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะครับพี่น้องครับโอ้โหทุลักทุเลกันแบบสุดๆเอาใจช่วยกันก็สุดๆจริงๆแล้วครับ
ซึ่งสุพนัทเอาความตายของตัวเองไปเสี่ยงนะครับเนี่ยดู
ตัดภาพมาที่ปิงกันบ้างครับไอ้ยะตอนนี้กำลังให้คุณหมอนะครับช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นกันอยู่นะครับน่าจะเพราะว่าอาการเหนื่อยจากการวิ่งมานะครับแล้วก็ใช้แรงไปเยอะสุดๆนะครับเอาเป็นว่าไม่ต้องห่วงนะปิงนะเพราะว่าตอนนี้นัทกำลังสู้ให้สุดใจอยู่ครับ นัดของเราตอนนี้นะครับเหมือนจะเริ่มหมดแรงเหมือนกันนะครับเพราะว่าหนุ่มๆคนที่เหลือต่างก็มารุมกันหมดแล้วโอ้โหแล้วแบบนี้นัดของเราจะชนะไหมล่ะครับเนี่ยเอาลุ้นจริงๆครับแต่ละคนนี้ก็ซนกันจริงๆเหลือเกิน เอาท๊อปเทนจะมาช่วยพี่นัทเหรอเอาดึงสิครับดึงหน่อยดึงหน่อยดึงอีกดึงดึงโอ้ตอนนี้เหมือนนัทจะรวบรวมพลังเฮือกสุดท้ายออกมาสู้นะครับเอาใจช่วยกันหน่อยครับว่าจะผ่านไปได้ไหมเอา ตอนนี้ใกล้จะถึงฝั่งแล้วครับใกล้แล้วนะครับนัดอีกนิดเดียวครับฮึบเอาไว้ครับฮึบฮึบฮึบโอ้ย พาเวลพาเวลพุ่งมาจากไหนครับเนี่ยแม่คว้าห่วงยางกำลังจะคว่ำนัดอีกแล้วจะรอดไหมนะครับเนี่ย ในที่สุดนัดยังไงเอารอดมาแล้วนะครับเอาวิ่งครับวิ่งสิครับวิ่งวิ่งอย่าช้าวิ่งอีก
You know the way you're going now only leads to sorrow. Living for today, be damned tomorrow, Melanie.
โอ้โหแล้วแล้วนัดก็ถึงฝั่งเรียบร้อยครับเป็นผู้ชนะไปแล้วเย้
โอ้ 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 คิวเขาตายไปแล้วคิวเขาตายไปแล้ว
คุณพี่ครับคุณหมอครับช่วยดูแล partner ผมด้วยครับเขาเต็มที่มากเลยครับ
มันเหนื่อยเกิน มันเหนื่อยเกิน
และแล้วเราก็ได้ผู้ชนะ เอ็ม วี พี นั่นก็คือสุพนัท
และผู้ชนะนะครับจะได้รับรางวัลจากยำยำครับไปเลยยำยำครับ
ขอบคุณครับยอดจริงโอเคงั้นขอฝากยำยำครับไว้ก่อนนะคะทำให้ใครมาขโมยไปเพราะว่าได้มาด้วยความยากลำบาก คือลำบากมากตั้งแต่ตอนแรกที่อีลีไม่ยอมปล่อยห่วงยางก็คือแย่งอยู่แล้วนี่ก็เลยดำน้ำแล้วก็ไปมุดขึ้นมาอย่างนี้ ขึ้นมาอย่างนี้ หลังจากนั้นรู้สึกว่าไม่มีใครเป็นพวกเราอีกเลยไม่เหลือเพื่อนอีกเลย
แม้กระทั่งทีมตัวเอง
แม้กระทั่งทีมตัวเอง
อะไรเมื่อกี้ช่วยเหอะเป็นผมช่วยประคองพี่นะเป็นผมช่วยประคองพี่นะ ช่วยดันช่วยดัน
น้ำเข้าตาเข้าปากเข้าจมูกไปหมดหลับตาอย่างเงี้ยมันก็อยู่อย่างนี้ตลอดเลย ทำเต็มที่แล้วเพราะว่าพี่ปิงสละสิทธิ์มาให้ก็เอาชัยชนะมาให้ทีมมาเต็มที่แล้ว เป็นกำลังใจให้แล้วก็ฝากผู้ชมทางบ้านเป็นกำลังใจให้พี่ปิงด้วย
และในเกมนี้นะครับพวกเราก็คงจะได้เห็นถึงความตั้งใจในการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปแล้วนะครับกว่าจะได้ผู้ชนะมาจึงต้องขอมอบคะแนน เอ็ม วี พี พิเศษนี้ให้ทีมนี้ไปเลยสิบคะแนน เย้
คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
วันนี้ถือว่าสนุกมากถือว่าซึ่งมันย้อนความทรงจำกลับไปวัยเด็กเหลือเกินซึ่งนี่สนุกแล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข นะครับต้องขอบคุณสถานที่สวยๆแล้วก็เครื่องเล่นสนุกๆนะครับที่ Columbia Pictures Aqua World ชลบุรี
ครับพวกเราสนุกกันมาหลายทริปแล้วเนาะแต่ว่าความสนุกเนี่ยยังไม่จบแค่นี้นะฮะ
ครับ
รับรองว่าทริปหน้าเนี่ยจะสนุกมากยิ่งขึ้นครับทุกคนเปิดทีวีรอไว้เลยนะครับทุกวันศุกร์เวลาสี่ทุ่มสิบห้าทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ
และ RERUN นะครับทุกวันเสาร์เวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับทางช่อง gmm ยี่สิบห้า ครับ
ครับผมและสามารถดูย้อนหลังออนไลน์ได้นะครับเวอร์ชัน UNLIMITED เลยนะครับได้ที่ YouTube Change สองห้าหกหนึ่ง Facebook Change สองห้าหกหนึ่ง และ pitbabe The Series ครับ
ใช่แล้วครับแล้วเจอกันที่
BOYS’ JOURNEY OUTING ฟินนอกบ้าน
และนี่คือสรุปคะแนน เอ็ม วี พี ประจำสัปดาห์นี้ครับ
ตามดวงตะวันลันลาไปให้ถึงยอดภูผาพวกเราจะแตะข
ฟ้าเพราะว่าวันนี้ฉันมีเธอให้ใจมันได้ซาบซ่าแห่งที่ในโลกล่าไปไหนก็ได้ไม่ว่าไหนก็ได้ที่มีเธอ จะมามอไซค์จะมาแท็กซี่หรือว่ามา บี ที เอส จะมารถเมล์จะมา อี วี เจอกันที่นี่แล้วไปด้วยกัน ฟินทุกดอกจะออกมาด้วยกันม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 ัน
โอ้โห ตอนนี้เขาหายไปกันหมดแล้วนะ
หืม หายไปหมดแล้ว
เพื่อนเราหายไปหมดแล้วตอนนี้
เราสองคนก็มานั่งกินกันหน่อยดีกว่า
เพราะว่าเกมเมื่อกี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเกมที่โอ้โหสนุกมากนะครับแถมยังอร่อยอร่อยแบบสุด
ใช่ใช่ ถูกต้องครับที่จริงมีหลากหลายรสชาตินะยำยำครับอ่ะนี่เพราะพี่กินรสนี้เลยก๋วยเตี๋ยวเรือหมูทรงเครื่องกินแล้วติดใจเลยมาขอเบิ้ลซ้ำอีกที
ๆเออ อืม เอาจริงพี่เนี่ยชอบเหมือนผมเลยเมื่อกี้
กินเหมือนกันเหรอ
ไอตอนที่เล่นเนี่ยคือนี่เลยยำยำครับ สีน้ำตาลนี่บอกเลยว่าอร่อยเข้มข้นถึงรสก๋วยเตี๋ยวเรือหมูทรงเครื่องเอี่
เออ น ใช่เพราะว่าเนี่ยดูมีเนื้อหมูสับนี
เอ่
มีแครอท
อหมูสับหมูสับแครอท
มีใบหอมอบแห้งนี่อัดมาเต็มเต็มเลยโอ้โหเยอะมากดูดิเยอะมากเลยดู
อืม โอ้โห บอกเลยอร่อยขนาดนี้นะพี่ เมื่อกี้นี่เรากินกันสามรอบเต็มๆเออแต่ถึงทำสามรอบเนี่ยทีมงานนี่เขาใช้การทำเนี่ยแค่สามนาทีเท่านั้นนะครับก็คืออร่อยอร่อยได้เลย
เต็มเต็มเลยเมื่อกี้พี่กินไปรอบเดียวเลยมาขอเบิ้ลอีก แป๊บเดียวเท่านั้น
แป๊บเดียวได้กินแน่นอน
และนี่ดูข้างๆครับ
ยังไง
มีพี่ยัมสเตอร์ด้วยโอ้โหน่ารักมาก
โอ้นี่ ก็คือไม่ว่าคุณจะกินรสไหนเนี่ยคือมีพี่ยัมสเตอร์ไปอยู่เคียงข้างทุกคนแน่นอนครับ
เรียกว่าทานปุ๊บนะมีแรงปั๊บ
เฮ้ย
ไปทำที่สิ่งที่เราชอบนี่ไปแข่งเกมต่อได้เลย
เออ ได้เลยเราพร้อมอยู่แล้ว
ชิวๆเลย
และรู้ไหมเนี่ยอร่อยขนาดนี้เนี่ยเชื่อไหมว่าราคาเพียงแค่สิบหกบาทเท่านั้นนะครับทุกคนครับนี่หาซื้อง่ายมากที่
สิบหกบาทเอง
เซเว่น อีเลฟเว่น ห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านค้าใกล้บ้านและช่องทางออนไลน์ครับ
โอ้โหภู
อืม
พูดสขนาดนี้ทุกคนต้องไปจัดตามนะครับเพราะว่ายำยำครับจัดเลยครับ
ยำยำครับ
ชื่อเกมว่าโฟตอนวัดความจำฮะ
อย่ายุ่งดิอย่ายุ่งอย่ายุ่งลูกทีมผม มิตรรักนักโทษ
ไม่ขึ้นครับผมขอทำได้ เอาบอสิบครบ
ฟินทุกดอกจะออกมาด้วยกันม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 ันอยู่แต่บ้านมันจะไม่ค่อยอินมาเอาติ้งให้ฟิน มาฟินนอกบ้าน ทุกดอกจะออกมาด้วยกัน มัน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  อยู่แต่บ้านมันฉันไม่ค่อยอินมาเอาติ้งให้ฟิน มามาฟินนอกบ้าน